pH7.14 ช่องเล่านิยาย วันนี้ขอนำเสนอเรื่องทะลุมิติมาทั้งทีดันต้องมาเป็นเมียหัวหน้าเผ่ากินคน Green Kirk Area Story by คนสองราศีตอน Area ห้าสิบเก้า ความโหยหา
คำเตือน นิยายเรื่องนี้สร้างขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน ซึ่งเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ตัวละคร สถานที่ เหตุการณ์ พฤติกรรมการกระทำ การใช้ความรุนแรง การใช้ภาษาที่ไม่เหมาะสมของตัวละคร เรื่องราวทั้งหมดเป็นเรื่องสมมติทั้งสิ้น จึงไม่ควรใช้เป็นเยี่ยงอย่าง ผู้เขียนไม่สนับสนุนให้ใช้ความรุนแรง และการกระทำที่ไม่ถูกไม่ควร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง Trigger Warning เรื่องนี้มีคำหยาบคาย ความรุนแรง เลือด การทำร้ายร่างกาย การสูญเสียของตัวละคร มีการบรรยายฉากเลิฟซีน และการค้ามนุษย์ หากผู้ฟังมีอายุต่ำกว่า สิบแปด ควรได้รับคำแนะนำที่เหมาะสม
ใบหน้าร้อนรนที่เพิ่งดูคลิปจบลงไปแล้ว ทว่าฝ่ามือกลับสั่นไหว พร้อมกับหัวใจที่วูบบวกไม่ส่างซา น้ำค้างเอาแต่คอยคิดปลอบใจตัวเองว่า คงจะต้องฟังรูปประโยคผิดไปแน่นอน เนื่องจากตนนั้นไม่ได้ใช้ภาษาชนเผ่ามานานแล้วด้วย คนวิตกกังวลจนหน้านิ้วคิ้วขมวด ไม่สามารถล้มตัวนอนลงกลับไปบนเตียง ให้จิตใจมันสุขสงบได้แน่แล้วกับค่ำคืนนี้ ใบหน้าว้าวุ่นเกิดความเคร่งเครียดแบบทวีคูณ เจ้าตัวยังพยายามเบี่ยงประเด็นไปว่าตนเองนั้นจะต้องแปลความหมายผิดไปแน่นอน และมันจะต้องไม่ใช่ประโยคที่หมายความตามแบบนั้นหรอก น้ำค้างพยายามทำใจตั้งสติก่อนจะประคับประคองมืออันสั่นระริกให้กดเล่นคลิปนั้นอีกครั้ง เพื่อให้แน่ใจและจะได้มั่นใจว่าตนเองนั้นเข้าใจความหมายของประโยคแบบกระจ่างแจ้งชัดเจนไม่มีผิดเพี้ยน แววตาวูบไหว กดกรอเล่นคลิปตรงช่วงที่ซาบิดทิ้งตัวนั่งลงบนโซฟา ซึ่งบรรยากาศรอบข้างนั้นดูไม่เหมือนกับเป็นบ้านพักของเผ่ามูลา ดังเช่นที่ตนเคยพบเห็นมาก่อนเลยสักนิด แต่ทว่าเมื่อใกล้ถึงประโยคที่สำคัญ น้ำค้างจึงสลัดความคิดเรื่องบรรยากาศรอบตัวของซาบิดทิ้งไปเสียก่อน แล้วเพ่งสายตาไปโฟกัสที่ริมฝีปากของคนในคลิปในทันที เพื่อพิสูจน์ความถูกต้องชัดเจน น้ำค้างถึงกับจ้องเขม็งไปที่คลิป ทำตาโตค้างเอาไว้แบบจะไม่ยอมกระพริบตาโดยเด็ดขาด พร้อมกับต้องการที่จะรออ่านปากคนพูดอย่างจริงจังด้วย น้ำค้าง ซามู ใกล้จะตายแล้วนะ ประโยคที่สามารถฟังได้อย่างชัดถ้อยชัดคำ อีกครั้งทำเอาน้ำค้างกำลังทอดสายตามองไปยังที่คลิปที่มันได้ตัดจบลงไปเป็นรอบที่สองเรียบร้อยแล้ว กระทั่งหน้าจอคอมพิวเตอร์ถึงกับมืดสนิทดับลงไปอีกครั้ง แต่ทว่าคนที่นั่งจ้องจออยู่อย่างนั้น เพียงเพราะโสตประสาทของคนที่ได้รับรู้ความหมายที่ชัดเจนดีแล้ว ทำให้เกิดอาการหน่วงหนึบ แสดงอาการเจ็บแปลบที่หน้าอกด้านซ้าย ราวกับถูกมีดปักลงมาฉับพลันยังไงอย่างนั้นเลย ใบหน้าซีดเผือดไร้สี เริ่มสลดลงไปตามสภาพของจิตใจที่เสมือนกับได้ช็อก และไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าจะต้องมาได้ยินอะไรแบบนี้เลยด้วยซ้ำ ใบหน้าซีดเซียวเกิดอาการหยาดน้ำตาใส ที่มันกำลังเริ่มปริ่มและลินไหลออกมาเองโดยอัตโนมัติในอีกค่ำคืนหนึ่งเป็นอีกครั้งแล้ว ไม่จริง มันไม่จริงใช่ไหม จะ จะหมูจะเป็น จะเป็นอะไร จะเป็นไปได้ยังไงกันล่ะ ซาบิดล้อเล่นกันแน่ๆ ตอนนั้นเจ้ายังแข็งแรงมีความสุขดีอยู่เลย เจ้ามีทั้งบายู ทั้งมีรยา เจ้าจะตายได้ยังไงกัน ใบหน้านองน้ำตาปล่อยให้มันพรั่งพรูออกมาอย่างไม่หยุดหย่อนจนกระทั่งรู้สึกหายใจไม่ออก เจ้าตัวจำต้องลุกเข้าไปเข้าห้องน้ำเพื่อล้างหน้าล้างตาใหม่ จนได้เผยใบหน้าแดงก่ำไปทั่วทั้งใบหน้า น้ำค้างเกิดอาการมึนหัวเล็กน้อย อาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าตัวร้องไห้นานไปหน่อย น้ำค้างลองล้มตัวลงนอน และพยายามข่มตาให้หลับไปเสียก่อน เผื่อว่าตื่นขึ้นมาแล้วจะคิดอะไรดีๆได้มากกว่าในตอนนี้ ทว่าเจ้าตัวกลับต้องนอน พยายามนอนยังไง มันก็นอนไม่หลับอยู่ดี เลยเลือกที่จะเด้งตัวลุกขึ้นมานั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ดังเดิมอีกครั้ง นิ้วเรียวรีบทำการ search หาข้อมูล แทนการฝืนสังขารให้หลับนอนเสีย หวังว่าอาจจะมีหนทางให้ได้กลับไปยังดินแดนลับแลแห่งนั้นอีกครั้ง ก็เป็นไปได้ แต่พื้นที่แห่งนั้นราวกับเป็นดินแดนลี้ลับก็ไม่ปาน นอกจากจะพบข้อมูลที่มีอันน้อยนิดมากแล้ว กว่าจะหาวิธีการเดินทางไปยังที่แอเรียแห่งนั้นได้ยากมากอีกต่างหาก กระทั่งน้ำค้างเกิดปิ๊งไอเดีย พอน้ำค้างจำได้ว่าตอนนั้นเคยมีข้อมูลตอนช่วงแรกๆที่ได้ส่งไปหาเว็บไซต์ของนักท่องเที่ยวชื่อดังคนนั้น แต่ตนเองเนี่ยแหละกลับปล่อยทิ้งร้างข้อความเอาไว้อย่างนั้นไปเสียอย่างนั้นเลย เนื่องจากได้เห็นสภาพของพี่บี ซึ่งเป็นคนที่ถูกสามีนอกใจ น้ำค้างถึงกับปล่อยเบอร์ทุกสิ่งของพวกชาวชนเผ่าที่น้ำค้างเคยได้ทะลุมิติไปยังดินแดนแห่งความฝันนั้นเสีย ทว่าพอลองกลับไปดูในข้อความใหม่อีกครั้ง จึงรับรู้ได้เลยว่าคุณยูทูบเบอร์ทางฝ่ายนั้นเป็นคนที่จิตใจดีมาก เขายอมตอบกลับมาด้วย ราวกับเป็นเรื่องปาฏิหาริย์ก็ว่าได้ ในเมื่อมันเหมือนกับว่าจะมีแสงสว่างอยู่ที่ปลายทางอุโมงค์ ไม่ต่างกับการถูกเสกเวทมนต์ อวยพรเบิกทางให้น้ำค้างมีความหวังกับการดันด้นเดินทางกลับไปยัง Green Kirk Area ได้เช่นนี้แล้ว น้ำค้างจึงต้องเตรียมตัวให้พร้อมเสมอ แม้จะต้องใช้เวลาเดินทางข้ามทวีปนานขนาดไหนก็ตามแต่ หรืออาจจะต้องบินไปต่อเครื่องหลายต่อหลายประเทศก็ตาม คนที่มุ่งมั่นจนจิตใจแน่วแน่แล้วว่ายังไงนั้นก็จะต้องไปให้ถึงที่ Green Kirk อีกครั้งให้ได้สำหรับการกลับไปเยือนในครั้งนี้น้ำค้างก็ยังได้เตรียมใจเผื่อเอาไว้อีกด้วยว่าถ้าหากได้พบกับมีรยาและซามูและได้สบเห็นว่าครอบครัวของเขานั้นอยู่กันสุขสบายดีน้ำค้างก็จะขอยอมทำใจเพราะช่วงจังหวะนี้น้ำค้างรู้สึกเพียงแค่ว่าต้องการจะไปบอกลากันด้วยดีเพียงเท่านั้นซึ่งไม่ใช่การจากลาแบบที่หายหน้าหายตากันไปเลยแบบที่ยังไม่ได้ตั้งใจร่ำลากันไปทั้งที่ผ่านมาแบบนี้หรือถ้าเป็นกรณีแย่ที่สุดนั่นอาจจะเป็นการต้องสูญเสียซามูไปน้ำค้างก็จะขออยู่จนถึงวันนั้นเสียก่อนแล้วค่อยเดินทางกลับมาทางที่บ้านเกิดของตัวเองอีกครั้งก็ยังสามารถทำได้อยู่ดี เพียงแค่ในตอนนี้ขอได้ไปเห็นสภาพของซามูกับตาและจะได้หายว้าวุ่นกลุ้มใจแบบที่เป็นอยู่ในตอนนี้ก็เพียงพอแล้ว รุ่งสางของวันใหม่กับสองชีวิตดังเช่นทุกวันสองป้าหลานที่สนิทสนมกันปานญาติแท้ๆน้ำค้างได้เอ่ยปากชมเปราะถึงรสชาติอาหารของป้าถิ่นเสมอมามื้อเช้าวันนี้ก็เฉกเช่นเดียวกันข้าวต้มทะเลทรงเครื่องของป้าถิ่นน้ำค้างจัดว่าอร่อยที่สุดในโลกลาแล้วแบบที่ไม่มีใครสามารถเทียบเคียงฝีมือได้เลยทำเอาป้าถิ่นยิ้มดีใจแก้เก้อเขินกันยกใหญ่ก่อนจะต้องเปลี่ยนสีหน้าไปแบบทันควันหลังจากที่ได้ฟังน้ำค้างโพลงปากแจ้งถึงเรื่องที่สำคัญออกมาให้ฟังกันแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยเออป้าค้างว่าจะออกเดินทางไกลสักพักใหญ่ๆนะคนนั่งรูปพุงอยู่ที่โต๊ะกินข้าวทำเอาคนที่ได้ยินถึงกับหุบยิ้มและจ้องมองหน้าเจ้าของน้ำเสียงแบบทันควันเช่นกันเอ็งว่าอะไรนะ ค้างว่าจะออกเดินทาง อ้าวไหนเอ็งว่าเรียนมหาลัยใกล้ๆนี่ไง ต้องเดินทางไกลไปไหนสรุปเอ็งเลือกเรียนที่นอกเมืองหรือ ประถินมองหน้าคู่สนทนาด้วยแววตาจริงจังแต่กลับทำเป็นเหมือนพูดเล่นแซวใส่กันเช่นทุกครั้ง ฉันคงไม่ได้เรียนต่อแล้วล่ะป้าฉันต้องไปหาคำตอบให้ชีวิตก่อนหลังจากนั้นค่อยว่ากันบ้าพูดอะไรของเอ็งเล่นเอาข้างงไปหมดฉันบอกพี่น้ำฝนไว้แล้วแหละ และทำไมเอ็งถึงไม่เคยปรึกษาข้าเลยล่ะเห็นข้าเป็นแค่อีป้าแก่ๆข้างบ้านสินะ เอ็งเลยไม่เคยเห็นหัวกัน ข้าคงให้คำปรึกษาอะไรเอ็งไม่ได้เลยสินะ รอยยิ้มของทั้งคู่ก่อนหน้ากลับช่วงที่บรรยากาศผ่อนคลายสบายๆกับสายลมพัดเอื่อยๆยามเช้ากลับต้องมาลายหายไป กลายเป็นบรรยากาศชวนอึดอัดขึ้นมาแทนในทันที โหป้าไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อยป้าคิดมากป้าก็รู้ว่าฉันเป็นเด็กดื้อรั้นขนาดไหน ขนาดพี่ฝนห้ามฉันยังไม่ฟังเลย น้ำค้างมองไปทางสีหน้าและแววตาที่ดูไม่พึงใจกับความคิดแน่วแน่ของตนจึงพยายามพูดปลอบใจว่าอย่ามาตั้งความคาดหวังหรือขีดเส้นให้กับเด็กดื้อแพงแบบตนเองเลยแต่กลับดูเหมือนประโยคที่พูดออกมานั้นมันไม่ได้ช่วยทำให้ป้าถิ่นรู้สึกดีขึ้นตามมาด้วยเลยสักนิด อะขนาดพ่อฉันดุฉันยังดื้อเลยป้าถิ่นนะ อย่าคิดมากดิค้างเครียดนะเนี่ย ใช่สิข้ามันไม่ใช่ญาติแท้ๆของเองนี่ ป้าถิ่นเปล่งเสียงออกมาราวกับญาติผู้ใหญ่แก่ๆที่ขี้น้อยใจทำเอาน้ำค้างต้องรีบทำหน้าตาทะเล้นใส่และบอกปัดเรื่องเคร่งเครียดนี้ออกไปซิก่อน โอ้โอ้ป้าถิ่นไม่ร้องดิกินข้าวเช้าตบท้ายด้วยน้ำตาแทนขนมหวานไปซะแล้วแบบนี้ ป้าหยุดร้องดีค้างร้องตามแล้วเนี่ย น้ำค้างเห็นป้าถิ่นนั่งนิ่งเงียบไปแล้วจึงรีบกุรีกุจอลุกขึ้นไปนั่งคุกเข่าตรงเก้าอี้ป้าถิ่นก่อนจะจับมือแกมาลูบไล้เบาๆราวกับปลอบโยนและขอโทษไปในตัวด้วยน้ำค้างไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยว่าการตัดสินใจแบบหุนหันพลันแล่นของตนเองนั้นจะส่งผลกระทบต่อจิตใจของใครหลายๆคนเช่นนี้มาก่อนด้วยซ้ำเพราะทุกครั้งน้ำค้างก็เปรียบเสมือนเหลือตัวคนเดียวอยู่ก่อนแล้วแต่ในตอนนี้มันกลับไม่ใช่แบบนั้นเลย ความผิดคาดในการตัดสินใจรวดเร็วในครั้งนี้นั่นคือป้าถิ่นผู้ที่เปรียบเสมือนกับญาติผู้ใหญ่ที่ต้องคอยดุด่าและก็คอยดูแลน้ำค้างเพียงคนเดียวก็จริงแต่น้ำค้างกลับไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าป้าแกจะรักตนได้มากกว่าลุงแท้ๆที่เป็นพี่ชายแท้ๆของพ่อน้ำค้างเสียอีก หลังจากวันนั้นน้ำค้างได้หาข้อมูลเพิ่มเติมจนแน่นมากไม่มีผิดพลาดและหลงทางแน่นอนน้ำค้างรู้สึกว่าต้องขอบคุณพี่น้ำฝนกับทีมวิจัยพวกกลุ่มเพื่อนๆของพี่น้ำฝนด้วยที่ทุกฝ่ายได้เสียสละเวลากับการพยายามช่วยควานหาข้อมูลการเดินทางส่งมาให้กันด้วยแม้ข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลจะสรุปได้เลยว่าน้ำค้างคงจะต้องใช้เวลาในการเดินทางไปสถานที่แอเรียลับๆแห่งนั้นรวมสัปดาห์เลยก็ตามแต่กระเป๋าเดินทางสองใบใหญ่ของน้ำค้างได้ทำการโหลดลงใต้ท้องเครื่องเรียบร้อยแล้วจะเหลือเพียงแค่ใบเล็กสุดหวงแหนที่น้ำค้างถือติดตัวเอาไว้เองอีกหนึ่งใบกับเป้สะพายใบเล็กๆที่หลังอีกหนึ่งใบทำเอาป้าคนสนิทข้างบ้านถึงกับต้องเกิดอาการใจหายขึ้นมาอย่างฉับพลัน ป้าเลิกร้องเหอะ ค้างไม่เป็นไรจริงๆ ค้างไปได้นั่งป่าคิดสว่าค้างไปเที่ยวละกันนะ เดี๋ยวก็กลับมาแล้ว แต่อาจจะนานสักหน่อยแค่นั้นเอง น้ำค้างคลี่ยิ้มหวานติดลูกอ่อน ที่เจ้าตัวชอบใช้เวลาขออะไรสักอย่างจากเป้าหมายสักคน เอ็งไม่ไปไม่ได้เหรอวะ ประเทศอะไรก็ไม่รู้ และเอ็งจะมีชีวิตรอดกลับมายังไง ป้าถิ่นยึดมือน้ำค้างเอาไปถือไว้ ไม่ยอมปล่อยเลย ตั้งแต่น้ำค้างเดินกลับมานั่งลงด้านข้าง คอยพูดคุยกันระหว่างรอขึ้นเครื่อง แม่นี่พูดเหมือนจะสาปแช่งน้ำค้างมันแทนเลยอะ เสียงของน้ำฝนปรามคนเป็นแม่ตัวเอง ให้หยุดร่ำไห้เสียใจกันสักที น้ำค้างก็แค่ไปตามหาคนสำคัญในชีวิตของมันเอง ไม่ใช่มันไปตายสักหน่อย มึงนี่นะอีฝนเอ้ย ถ้าไม่ได้แอนน้ำค้าง ป่านนี้มึงไม่ได้ไปเรียนต่อในสิ่งที่มึงชอบหรอก สาขาอะไร แพงบ้าแพงบอ แถมที่ซุกหัวนอนมึงก็จะไม่ได้มีสุขสบายอย่างทุกวันนี้หรอกนะ ป้าถิ่นหันไปซะริมฝีปากใส่คืนกับคนเป็นลูกบ้าง ป้า ไม่ต้องห่วงค้างหรอกนะ ค้างดวงแข็ง ผ่านการตายมาหลายครั้งแล้ว น้ำค้างยกยิ้ม พลางตบหลังมือเหี่ยวย่นชราราวกับกำลังปลอบใจคนที่กำลังกังวลใจอยู่ แล้วอีกอย่างอ่ะ ป้าติดต่อหาคุณทนายเขาได้ตลอดเวลาเลยนะ น้ำค้างพูดออกมาราวกับเป็นการสั่งเสียก็ไม่ปาน ทำเอาคนฟังใจไม่ดีไปหมด จนแสดงออกทางหน้าตาบึ้งตึงใส่กันในทันที บ้า ข้าไม่ได้คิดจะเอาสมบัติเองหรอกนะ ป้าถิ่นรีบสะบัดมือออกจากการถูกเกาะกุมกันอยู่ทิ้งในทันที หลังจากที่น้ำค้างชักจะพูดอะไรแปลกๆออกมาอยู่เรื่อย <laughs> บอกไว้ก่อนไง อะไรมันก็ไม่แน่นอนนะป้า จริงปะล่ะ เออ แล้วถ้าค้างขาดการติดต่อกับพี่น้ำฝนไปเป็นปีๆ ก็คิดซะว่าค้างตายแล้วนะ เดี๋ยวค้างบอกคุณทนายเขาเอาไว้ให้ด้วยละกัน ไอ้ค้าง ปากไม่ดีไม่มีหูรูด น้ำค้างพูดออกมาด้วยน้ำเสียงติดเล่น ซ้ำยังทำหน้าทะเลนใส่คนฟังอีก แต่ทว่าคนฟังนั้นกลับไม่ได้รู้สึกชอบใจด้วยเลย และไม่ได้ขำขันด้วยเลยสักนิด จึงต้องถูกฝ่ามือที่มีแต่รอยเหี่ยวย่น ตีแปะแปะลงบนตามท่อนแขนของคนพูดเรื่องอัปมงคลออกมาอย่างง่ายดายไปเสียเลย โอ้ยแม่ พอแล้วแม่ ตีมันอยู่นั่นแหละ มันจะตายคามือแม่แทนซะก่อน น้ำฝนรีบไล่ตามตะครุบมือคนเป็นแม่ ห้ามปรามฝ่ามือของป้าถิ่นที่กระหน่ำตีท่อนแขนของน้ำค้างอยู่ ป้าถิ่นปล่อยน้ำตาไหลออกมาอย่างไม่ต้องปกปิดเอาไว้อีกต่อไป จนทำเอาน้ำค้างต้องรีบขยับตัวเข้าไปกอดป้าร่างท้วมที่เคยได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเกือบจะสามปีกว่าๆก็ว่าได้จนแทบจะกลายเป็นญาติผู้ใหญ่และที่พึ่งพิงเพียงหนึ่งเดียวของน้ำค้างไปโดยปริยายแล้ว ป้าค้างต้องไปแล้วนะ ป้าถิ่นคว้าตัวคนเด็กดื้อรั้นในสายตาของแกเข้ามากอดทิ้งท้ายเนิ่นนานกว่าจนจะยอมปล่อยให้เป็นอิสระก็เป็นในตอนที่น้ำฝนต้องมาจับทั้งคู่แยกออกจากกันไม่อย่างนั้นน้ำค้างคงได้ตกเครื่องอยู่ที่นี่ต่อไปนั่นแหละ ป้าค้างไปจริงๆแล้วนะ สวัสดีครับ เออไหว้พระเถอะลูก เดินทางปลอดภัยนะ อยู่ส่วนไหนบนโลกก็บอกไอ้ฝนมันไว้ด้วยล่ะข้าจะได้รู้ด้วยว่าเอ็งยังอยู่ดีมีสุข ครับน้ำค้างโอบกอดป้าถิ่นอีกเล็กน้อยก่อนจำใจต้องผละตัวออกมาบอกลากับพี่สาวคนสำคัญบ้าง พี่น้ำฝนค้างไปนะเดี๋ยวเราค่อยคุยกันในโซเชียลเนาะพี่ฝนทิ้งข้อความได้เลยนะ จ้าโชคดีนะน้ำค้างได้ความว่ายังไงก็อย่าลืมติดต่อพี่ด้วยล่ะแต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพี่กับแม่ยังรอเรากลับมาอยู่ด้วยกันเสมอนะ ใบหน้าติดยิ้มพยักหน้าหงึกงักพลางโบกมือลากันครั้งสุดท้ายก่อนจะยอมตัดใจหันหลังเดินเข้าเกตไปคนใจหายน้ำตาคลอเบาเพิ่งจะรู้สึกว่าตนเองนั้นก็มีความผูกพันกับป้าถิ่นและพี่น้ำฝนมากกว่าที่คิดเสียอีก การเดินทางไปยังพื้นที่รับแร่ของน้ำค้างจึงได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง แบบนี้จะเรียกได้ว่าเป็นการดั้นด้นกลับไปตามหาคนของหัวใจได้หรือเปล่า
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังช่อง พี เอส เจ็ดจุดหนึ่งสี่ เล่านิยาย อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะ แล้วพบกันตอนหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ